ข่อยว่าแม่นแล้ว เจ้า
จะแม่น
คือเป็นคนจังซี่เอา
เอาเอา
เฮียเอาจังไดแบบเฮ็ดจังไดบาดนี้
ก็ไล่ออกจากกลุ่มเฮาเลยไล่ออกจากกลุ่มเฮาเลย
ไหลเลย
เออ
บ่ต้องมาอยู่นำกลุ่มเฮา
สัว เอ๊ะ
แต่ตอนที่เมียผมท้องอ่ะ ผมก็มากินส้มอยู่เด้
กินส้ม หรือว่า
อิหยัง
มันมีแม่น้อย
เฮ็ดจังซี่
ป้า
ข่อยว่าแม่นแล้วนี่เอา
ดสัวหัก สัวอีหลีสัวคักคักบังดู
เฮียว่าจังไดเฮีย
บ่าวอุดร
ครับ
น้องนุ่งคัก
เออ
เอา
ๆไม่เห็นอย่างกับน้องกับ
กัน
เงือด
นุ่ง
เอา
ไหล
ก็ไปเที่ยวไปหยามมันถูกต้องตัวเหรอเฮียน้องนุ่งไหม
ก็แม่นอยู่แต่ว่ากลับมาปิดคือกินคักแท้
แม่น
เอา
นี่คือประเด็นมันนี่
ก็อยากสมซื่อๆแหม
เมียมอดกระท้อง2 เดือนมันหมอเจาะโพดกับเวลา
มันอยาก ผิดปกติโพด
แพ้ท้องแทนเนี่ยนี่
ที่เจ้าไป
เนาะ ข่อยว่าแม่นแล้วเจ้าคือเป็นคนจังซี่เอา
จะแม่น เอาเอา
เฮียเอาจังไดแบบเฮ็ดจังไดบาดนี้
ก็ไล่ออกจากกลุ่มเฮาเลย
ไหลเลย
เออ
บ่ต้องมาอยู่นำกลุ่มเฮา
โอ้ยไปใส่มาใส่เนาะบ่าวอุดรนี่เนาะ นัดกันไว้ว่าเสี่ยวหยังมากินเนาะ ป่านนี้ละจักโมงแล้วคือท่านมาอยู่ ห้วยสิ6 โมงแล้วตัวนี้ ไปใส่ของเน่าเนาะ
มาแล้วมอด
เอ้า
มาแล้ว
ไอ้หยังมากินป้า
โอ้
ตาบักโดดไหม
แนวแซ่บแล้ว
ฮะ
แนวแซ่บ
แนวเสียบอีหยังได้อีหยังเดี๋ยวนี้แนวเสียบ
นี่ ปลาร้าอุดรนี่กับนี่พอดีอัน
ป้า เขาว่ามันนั่น
หาเบิดตลาดในอุดรนี่
โอ
มีร้าน้เดียว
ยว่ามันไปปลูกอยู่
โอ้ยอยู่บ้านมันก็เบิดยามแล้ว
อิหยังล่ะนั่นอิหยังล่ะนั่นอิหยังล่ะนั่นคือเป็น คือหยังบักฮุงคือจังหยังเป็นจังซั่นแต่แม่นหยังซั่น
อิหยัง อิหยัง
แม่นบ่แม่นบักฮุงบ่
แนวแซ่บแนวแซ่บแนวนี่
ปลาแดก กะนัวให้
นัวแล้วเนาะนี่เพิ่นเฮ็ดให้อย่างดีพี่มอด
โอ้เพิ่นอัน
โอ
ห่อ้แบบเป็นชุดมาเลย
เป็นชุดกว่าสิหาได้ บักม่วงอยู่บ้านก็บ่มี
เอา บักม่วงตัวนี้ว่ามันบักฮุง
บักม่วงนี่ที่เทไปเลยโอ้พูนน่ะ
ป๊า ดตัวพี่น้อง
อือหือ โอ้คักบ่มอด
จะกัดก้นดูดเนาะว่างั้น กัดดูดคือยังอันน้ำเต้าหู้เป็นซั่น
แม่นบ่อันนี้ใส่ลงไปอีกตัว
มันจังสินัวแม่นบ่
จังสินัว
เอาลองเบิ่ง ป๊าดตัว
ลองมึงเนาะ
ห่วย
โอ้ย
ตื่นเบิด
นั่นล่ะ ว่าสิมาซื้อแมคโครกับเฮียเล่ได้เด้
นี่ โอ้ยเพิ่นอนุมัติแล้วล่ะ
แม่นบ่
ครับเอาโลด้
โอ ครับโหลดเนาะนี่เที่ยงไปโหลด
แม่น ป๊า ดพี่น้อง
โอ้ของแท้บ่
พี่น้องป้องไปติ
คนตัว คนตัวปาดเพีย
นี่ล่ะคนนั่งอยู่นี่ล่ะ
ฮะ
คนก็นั่งอยู่นี่ล่ะ
คนที่เออก็คนนั่นล่ะ
ไปตาม <laughs> ได้เลย
<laughs> โอ้พูดนะ
ตามหาดูสิเดี๋ยวนี้
พูดนะมอดอือหือ
เจ้าคือกินได้เดี๋ยวนี้ไอ้
อันใด
นี่แล้ว
อ้าวจักแล้ว
ช่วงนี้แปลกๆเด้เจ้านี่ก็เห็นกินแต่ บักย่อมบักเหนียว
ก็ซิมตัว เอาลองซิมเบิ่ง
เป็นกันได้เดี๋ยวนี้
แซ่บ
บ่ แปลกเว้ยกินแต่แนวสมๆ
เป็นไง
คือบักม่วงอยู่ตัวล่ะ
คืออยู่เนาะ ลองกินเบิ่ง
เอ้า คือกินคักแต่เดี๋ยวนี้เป็นจังไดเดี๋ยวนี้
โอ้ช่วงนี้อยากมักอยากส้ม
ฮะ เที่ยงก็กินแลงก็กินเช้าก็กินข้อยเห็นเจ้ากินดูเหรอเด้ มื้อวานนี่ก็กิน มันเป็นจังไดเว้าสู่ฟังกันน่ะ
อยาก
หึ
คืออยากไหม
แม่นบ่ มันแปลกๆอยู่เด้เดี๋ยวนี้
คืออยากมาก
บ่
บ่ค่อยกินบ่
ฮะ
กินกินกินนี่แซ่บเลย
มันส้มโพด คำเดียวมันก็ใครอยู่กินได้อีกบ่
ว่า
มันส้ม
กินนะ
อยู่ในรับตาส้มโพดเจ้าคือกินได้ปะ
แซ่บแซ่บมาก แซ่บแซ่บ ใส่กุ้งฝอยเข้าไปอีกแซ่บเป็นบักม่วงน้ำปลาหวานคลุกมา
ว่า
โอ้แซ่บแซ่บนะหมด
แปลกๆอยู่เด้อข้อยว่าเนาะ มันแปลกๆอยู่เด้ออยู่น่ะ
แปลกหลายคนมากินส้ม
ข้อยเห็นแต่ ซุ่มเขาเจ้าท้องแล้วกินจังซี่
ท้องหลาย
แม่นอยู่บ่
มักกินซื่อๆแต่ก็อยากมาสักพักหนึ่งแหละมันคืออยากไหม
บ่เมียท้องอยู่บ่
นา บ่ท้อง
เอ้า
หน้าฮ้อนมีบักม่วงหลายบัดนี้หน้าเข้าหน้าฝนเลยอยากคืออยากซื้อ้
โอ เมียบ่ได้ท้อง
บ่ท้องหรอก
บ่ มีเมียน้อยอยู่บ่
บ่มีหรอก
ติ
บ่มี
หาเฮ็ดเด้อ
ซิมบ่กินบ่
มันส้มโพดยังว่า อีกจักหน่อยก็ได้มันเสียน้ำใจ
ครับ
เออ
แซ่บอย่างเดียวแซ่บครับ
แม่นบ่
เฮีย
ยัง
อุ๊ยหนูไม่อยากจะปรึกษาจ้า
เรื่องหยังอีก
บ่าวอุดรแหม่
เป็นหยัง
เดี๋ยวนี้เราเป็นแปลก
แปลกๆจังได
ๆเราเป็นแปลกๆหนูรู้ว่า เอ๊ะแล้วมากินส้ม
หืม
แล้วมาแม่นแล้วมากินส้มมาตะกี้บ่เคยกิน
ผู้ชายเขาบ่ค่อยกินนะ
นั่นแล้วก็ว่าฉันแล้ว เอ๊ะมันแปลก เราเนี่ยเวลาเรามาเนี่ยเราผิดสังเกตป่ะจ้ะ มันผิดปกติบ่ฮันมานี่
ก็บ่มันเห็นมันกลับบางเทื่อกลับบ้านผู้เดียวบางเทื่อก็บ่ได้กลับพร้อมกันบ่แม่นบ่
จ้าแม่หนูกลับก่อน มันจะไปใส่ล่ะ เอ๊ะ
แต่ตอนที่ เมียผมท้องอะ ผมก็มากินส้มอยู่เด้
กินส้ม หรือว่า
อิหยัง
มันมีแม่น้อย
อ้าว มันเฮ็ดจังซี่บ่กันนี่ มันอยู่แถวนั้นล่ะไปบ่
บัดแล้วว่าอยู่ชมรมรักครอบครัวไปจะเฮียไปเลยไปเลย
ไปจัดการมันบ่ ไปจัดการมันไปจะพาไป
เสียชื่อเสียงมันตัวนี้นะรักครอบครัวว่าซั่นบ่แม่นตัวนี้ จ้ะ
โอ
นี่ละมันอยู่นี่ละ
้ยปานนี้ก็กินได้ครับเนาะ
ใส่ใครเฮียใส่อยู่ใส่
จัดการมันดู
ส้มปานนี้ก็กินได้เนาะ
แซ่บ
ฮะ
แซ่บเนาะ
เปาอุดร
ครับผม
เฮ็ดหยังอยู่อ่ะ
กินบักม่วง
อย่างนั้นบัดเนี่ย
บักม่วง
มัน
ก็กินส้ม
เอาก็มากินเนาะ
เอา
จักข่อยก็ถามแล้วอยู่ บ่เห็นเรากินจักเทื่อ
มากิน
ป๊าด
บ่ค่อยเห็นกิน
เป็นจังว่าเดี๋ยว
มากินช่วงนี้บ่
ก็ เบิดฝนนี่แหละเอ้ยเบิดนั่นฮ้อนแหละเฮียเลยกิน
อืม
บางเดือนห้องเดือนนี่แหละครับ
บ่แม่นเจ้ามีเมียน้อยบ่
จังว่า
โอ้ยเมียงไหนมีย่ำไหน
ฮะ ก็กินสมคือคนมีท้องนี่เนาะ
เฮากลับจากเต้น เฮียเล่นี่เต้นมังกรดาว7 บาทเฮาก็เมื่อกับเจ้า แม่นบ่เอาคิดเบิ่งเมื่อกับเจ้าตัว
เอ้า
แม่นบ่
บ่แม่นมีช่วงหนึงเจ้าไปหาหมอดกาฬสินธุ์อยู่
เอา
เอา
เฮาก็ขอเจ้าแล้วเฮาก็ขอเจ้าแล้ว
2เดือนก่อนน่ะ 2 เดือนก่อนน่ะเจ้าไปหาหมอดกาฬสินธุ์นอนค้างคืนพร้อม
ก็ไปขอก็ไปเล่นน้ำกันซื้อน้ำหมอด
บ่
เออ
แม่นแม่นอยู่บอกว่า
2 เดือนน่ะเด้2 เดือนก่อนน่ะที่ไปหาตู่หั่นน่ะ
ก็แม่นแหละเฮาก็ไปเล่น
นั่นอีหลีที่เฮียไปหาหมอดมีช่วงหนึง
เอาก็ไปหาก็ไปเล่นน้ำกันมันก็ปกติมันบ่หมด
ไปข้างคืนอยู่บ่
ก็ค้างอยู่
ก็ข้างฮื้นก็นอนน้ำกันอยู่
นั่น
สองสามคืนนี่ละ
นั่นเห็นบ่มาก็มากินสมเห็นบ่
อืม
เออ
แปลกๆอยู่เด้นี่
เป็นจังไดล่ะบ่เนี่ย
ก็ไปนอนปกติมันบ่หมด
ก็บ่ฮู้แหละรับก็บ่ได้เบิ่งนำเนาะก็
เอ้า
เอา
แล้ว
จักเดียว
เฮียตัวท้องแม่นบ่
สองเดือนแล้ว
หืม
ท้อง2 เดือนแล้ว
เอา
เอ้าเอ้า
มันคือเข้ากันแก๊บแท้ละบัดนี้
เอ้า บ่าวดวนไปหากับ2 เดือนก่อน
เอาแต่ว่าไอ้ เพิ่นก็ไปนอนอยู่เด้สองสามคืนอยู่เด้
ก็นอนก็ไปนอนก็มอนล่ะ
นั่นแล้ว
นั่นหรือ
อิหยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวบ่แม่นเจ้าคือเฮ็ดจังซี่บ่เฮ้อ
เฮ็ดอิหยัง
เจ้าไปนอนบ้านข่อยแม่นบ่
ก็ไปนอนก็ไปนอนน้ำกันก็
นั่นเข้าเลยเฮีย
อิหยัง
อ้
ผมว่าแม่น
อิหยัง
นานแล้ว
าวน้องนุ่งเนี่ยนี่
เออ
คือเพชรน้องนุ่งจังซาน
ก็น้องนุ่งเฮ็ดอิหยังเฮ็ดอิหยัง
หลายสัวหักเนาะเจ้าเนาะ
กินกระกลับมากินสมเลยเจ้าว่าแม่นหยังเอา
แมน นั่น
เฮ็ดอิหยัง
เพราะข่อยก็บ่ค่อยได้อยู่บ้าน
โอ้โทษครับ
ข่อยก็
ไปนั่น 2 เดือนเมียบอกมอดกับท้องได้2
โทษครับ
เดือน
เฮ็ดจังซี่
ป้า
ข่อยว่าแม่นแล้วนี่เอา
ดสัวหัก สัวอีหลีสัวคักคักบังดู
เฮียว่าจังไดเฮีย
บ่าวอุดร
ครับ
น้องนุ่งคักคัก
เออ
เอา
ไม่เห็นอย่างกับน้องกับ
กัน
เงือด
นุ่ง
เอา
ไหล
ก็ไปเที่ยวไปหยามมันถูกต้องตัวละเฮียน้องนุ่งไหม
ก็แม่นอยู่แต่ว่ากลับมาปิดคือกินคักแท้
แมน
เอา
นี่คือประเด็นมันนี่
ก็อยากสมซื่อๆแหม
เมียมอดกระท้อง2 เดือนมันหมอเจาะโพดกับเวลา
มันอยาก ผิดปกติ
แพ้ท้องแทนเนี่ยนี่
ที่เจ้าไป
เนาะ ข่อยว่าแม่นแล้วเจ้า
นั่น
จะแม่น
คือเป็นคนจังซี่เอาเฮียเอาจังไดแบบเฮ็ดจังไดบาดนี้
เอา
ก็ไล่ออกจากกลุ่มเขาเลยก็ไล่ออกจากกลุ่มเขาเลย
ไหลเลย
เออ
บ่ต้องมาอยู่น้ำกลุ่มเขา
สัวโพด
ก็
เอามัน
ออก ป้าเจ้าบ่ตนเมียเจ้าบ่เจ้าเฮ็ดจังซี่จังได
เอามันก็โอ้ยก็กินสมซื่อๆแหมมันก็ไปหาน้องนุ่ง
มันคือสิหมอเจ้าแท้
แมนมันหมอจอโพดมันหมอ
แม่นบ่เอา
โอ
จอโพดมันหมอจอ้โพด
อันนั้นก็ 2 เดือนอันนี้
ย
แมน
ก็ว่าช่วงหลังกิน2 เดือนนี่
แมน มีหายไปช่วงนั้นละช่วงนั้นเลยช่วงนั้นละช่วงที่ไปหาหมอดกาฬสินธุ์นั่นละ
นั่น ป้าไปแต่เหิงเอาแต่เทียบตอนใดแบบใดจังไดเจ้าเฮ็ดจังซี่
เฮ็ดอิหยัง
มึงเฮ็ดจังซี่บ่ได้เด้อนี่
โอ้ยบ่ได้หยังเฮีย
โทรศัพท์เขา จ้าฮัลโหลค่ะค่ะใช่ค่ะ
ผมบ่ได้ไปใส่เลย
อย่ามาเว้าบ่ได้ไปไสได้จังได
ศิลสาค่ะ อ๋อผลตรวจออกแล้วเหรอคะ
เอา
เอา
เอ้าหนูไม่ได้เป็นมะเร็งเหรอคะหนูท้อง
ตรวจ
อ้าว
ข้าเสียมคนเอ้ย
จักเดือนแล้วล่ะ
2 เดือนอ๋อ
นั่นว่าเราหมด ขอโทษเราเลยขอโทษเราเลย ขอโทษเฮียเลย
ขอโทษค่ะขอโทษค่ะโอ้ค่ะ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 โอเคค่ะค่ะค่ะ
โอ้เจ้านี่เฮ็ดให้เกือบเสียน้องเสียนุงเกียบเฮียอะไรออกจากกลุ่ม
ไปตรวจมะเร็งบ่ได้ไปตรวจท้องเนาะซื้อว่าท้องมันเอา
โอ้ย
แพ้ท้องแทนเมีย
กินกินไอ้กินกิน
เออมามามา
เอาเฮียมา
กินกินกินจ้ากิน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 โอ้ย
ว่ามันอันนี้เนาะโอ้ย
เกือบน้อยเนาะโอ้ย
มันไล่อยู่ตั้งโดน